ครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมเหมือนเดิมอ่ะจะพูดทำไมเนี่ยเราพูดนานแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคนะครับ สักครู่ ผมขอตัดคลิปไปที่ตอนฆ่าบอสแล้วกัน สักครู่ครับ เกือบลืมไปนะฮะสำหรับเกม Minecraft นะคะเราก็ขอรอสักครู่นะครับ หรือว่าเกม The Sims นะคะเรายังไม่ได้โหลดนะคะในเกม The Sims โอเค โอเคฟังรู้เรื่องนะฮะ โอเคขอบคุณครับ ประกาศนะครับ ท่านใดที่จะ มาเล่นเกมนี้กับพวกเรานะฮะก็พิมพ์ เข้ามาเลยนะฮะ Facebook ของผมเอง เอส โอ นะฮะและหา รูปอะไรก็ได้นะฮะเดี๋ยวครับผมจะทิ้ง ชื่อ Facebook ไว้ข้างล่างนะฮะเราสามารถมาเล่นกันนะฮะ โอเคหรือยัง ถ้าโอเคแล้วนะคะเราก็ไปดู ถ่ายทอดสด ผมนะฮะก็ได้ลงการถ่ายทอดสดในโทรศัพท์แล้วเรียบร้อย งั้นก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับที่มาดูในการถ่ายทอดสดนะคะสวัสดีครับ ถ่ายทอดสดนะครับเรา จะดู แก้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พี นะฮะ โอเคเน็ตไม่ถึงเนาะ ก็อยากดูชัดๆนะฮะก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ โอเคสวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ก็ผมนะคะของ ต้องขอตั้งชื่อตอนเข้ามาครับชื่อว่า อะไรนะอ๋อ ชื่อเข้าสู่รายการคุณ คนจง Channel อ้อย โอเคครับ มาเล่นกันต่อกันเลยฮะ ผมเพิ่งอัพคลิปไปลงไปเมื่อกี้เองนะฮะ อ่ะมันมีอะไร โอเคทำไม โอเค เวลามือแตะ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  โอเคถ้าวิธีการเดินแบบว่าเดินไม่ต้องกดนะคะให้กดเมาส์ค้างแล้วค่ะแล้วก็ได้สามารถกดอะไรอีกนะฮะ ดูนี่สิครับอือหือเดินอย่างเร็วฮะ โอ้สามารถเดินไปทางนู้นได้ แอะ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 เดินไปไม่ได้ โอเค เราไปที่ ที่ทางเดินของเรานะเราต้องเปิดแผนที่ดูด้วยโอเค กดคลิกค้างฮะอ่ะอ่ะโอเค แผนที่นะคะช่วยเราได้นะโอ้โหโอ้โห มีเน็ตมีการแหลกเล็กน้อยนะฮะ ถ้าคนในดูถ่ายทอดสดนะฮะคุณนะคะก็จะได้ ใกล้ชิด กันมากแล้วถ้าคนถ่ายทอดสดนะจะไม่มีการตัดคลิปฮะ ใช่ปะล่ะมันจะไม่มีการตัดคลิป ถ้าตัดคลิปนะคุณต้องรอนานใช่ปะล่ะถ้าคุณในดูใน YouTube เนี่ยเราก็สามารถตัดคลิปได้งั้นผมก็ขอตัดคลิปใน YouTube แล้วกัน โอเค ถ้าคนดูถ่ายทอดสดนะครับเราจะถ่ายทอดสดตรง สิบเอ็ดโมงตรงนะถ้าใน YouTube เดี๋ยวว่าไม่สดนะที่อัพคลิปนะเราจะอัพคลิปตอนไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ โอเค เข้าใจตรงกันนะ โอเคโอเคครับผมตัดคลิปใน YouTube เสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็ประกาศใน Steam เราเรียบร้อยโอเคเอา เอาคู่ฮะโอ้ยโอเค อืมไม่น่ากดเลย อันนี้ก็ก็จะเป็นรูปเท้าเดิน ต่อยแต๋ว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 ไม่ใช่แต๋วแล้วนะ บันไดอยู่ในเนี่ยโอ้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 ไอ้ไม่ใช่ทางนู้นทางนู้นสิบันไดอยู่ทางนู้น โอเคตรงนี้ลงมานะ เป็นเมืองที่มหัศจรรย์มากเลยนะ มหัศจรรย์รอหันกันลันเอะเอะเอะ เราไม่ได้เรียนภาษาไทยแล้วนะ ตองแตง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 ตอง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 แตงแตงแตง มันก็มุงก็จะเป็นรูปเท้าเดินอย่างนี้นะ เราก็จะเดินตามปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
มันก็กำจัดแล้วกำกับ
ตองแตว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 มานี่สิ
เหยื่อ Little A Music นะครับ
มาจี้มาจี้มาจี้มานี่มานี่มานี่ ไอ
ได้ของสูงนะครับ เขาจะได้ของ
โอเค
ที่เป็น
บังคับบังคับสิมานี่ โอเค
เออ
อ่ะ
ผมก็เป็นที่สังเกตแล้วแล้วเป็นที่สังเกตนะครับ
โอเค
อันนี้จะเป็นอะไรนะ
เอาเอาไอมันมีไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ เดี๋ยวนะรอไอสักครู่ครับให้มันต่อสู้เอง
นี่ก็มีการ
โอเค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 กดปุ่มซึซึ
เออ ไปดูกล้องวงจรปิด
ซ้ายเออ เออเออเออ มันคืออะไรเนี่ย
นี่นะครับผมจะตั้ง
ปุ่มแจ๊ดดิ ปุ่มแจ็คเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย น่าจะปุ่มไอ้นี่มั้ง อันนี้เปลี่ยนภาษาด้วยอ่ะ เปลี่ยนภาษาทางซ้ายทางเปลี่ยนภาษา อืม เปลี่ยนปุ๊บภาษาปั๊บ อืม ไอ้ปุ่มนี้คือปุ่มไหมเนี่ย อ่านะเราก็ขอตัดคลิป กันเลยนะ แล้วก็ การถ่ายทอดสดนะครับ ผมข้อสอง จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ขอจบเพียงเพียง เท่านี้ครับ คราวหน้าเราจะมาเล่นเกมอะไร ติดตามต่อไป เลย นะ ฮะ บ๊ายบาย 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 เย้ บ๊ายบายจ้า